ขอนำท่านผู้ชมเข้าสู่รายการหมอบ้านอาสา โดยทีมสถาปนิกอาสาและวิศวกรใจดีครับ จะพูดว่าวิกฤตน้ำท่วมครั้งนี้ส่งผลกระทบไปทุกหย่อมหญ้าก็คงไม่ผิดนักนะครับ ซึ่งนอกจากคนแล้วนะครับ นอกจากมนุษย์แล้วเนี่ยสัตว์ต่างๆ ก็ได้รับผลกระทบด้วยเช่นเดียวกัน แต่วันนี้ครับอาจารย์อนันต์ครับสิ่งที่ผมเป็นห่วงมากสุดรวมถึงท่านผู้ชมด้วยนะครับ
ครับ
ก็คือเรื่องของสัตว์มีพิษ
ฮะ
ที่อาจจะหนีน้ำมา
ครับ
เราก็หนีน้ำสัตว์ก็หนีน้ำแล้วมาเจอกันเข้าเนี่ยฮะเราจะมีวิธีการป้องกันตัวอะไรยังไงครับ
ครับ ฮะ ก็คือหนึ่งอย่างที่อาจารย์เยี่ยมเคยเกริ่นไว้แล้วนะครับว่า มันมาทางไหนได้บ้างก็คือมาจากต้นไม้
ครับ
ที่อาจจะมาละกับบนหลังคาอันนี้เนี่ยก็เตรียมตัวไว้ตั้งแต่แรกโดยการลิดทอนกิ่งที่มันพาดเข้าหาตัวอาคารของเราเนี่ยออกไปซะเพื่อไม่ให้สัตว์หรือสิ่งมีชีวิต อันไม่พึงประสงค์เนี่ย เป็นสะพานเข้ามาในบ้านเรา
อืม
สอง หากว่าในตัวบ้านของเราเนี่ยมันปริ่มน้ำแล้วเขาอาจจะลอยคอเข้ามาเนี่ย ตัวที่มักจะมีปัญหาส่วนใหญ่เนี่ยมักจะเป็นแมลงมีพิษทั้งหลายหรือแมลงอื่นๆที่อย่างเช่นตะขาบก็ดีแมลงสาบก็ดีอะไรพวกนี้ฮะ
ครับ ครับ
เอ่ออย่างที่อาจารย์เยี่ยมเคยแนะนำก็คือสิ่งที่ควรจะมีเตรียมไว้เป็นเหมือนกับถุงฉุกเฉินของเราที่เตรียมไว้นอกจากอาหารแล้วเนี่ย วัสดุตัวหนึ่งที่ที่น่าจะมีไว้คือปูนปูนขาว
ปูนขาว
ฮะเพราะปูนขาวเนี่ยการที่หนึ่ง การเตรียมตัวของเราเมื่อน้ำมาเนี่ยก็คืออย่านอนกับระดับพื้น
ครับ
ถ้าเป็นไปได้เนี่ยก็คือยกที่นอนของเราเนี่ยอยู่เป็นพื้นที่ที่สูงเหนือพื้นซะเพราะเราไม่รู้ว่า
อืม
สัตว์ไม่พึงประสงค์เหล่านี้เนี่ยมันจะเข้ามาตอนไหนเมื่อไหร่
ครับ ครับ
แล้วพอเขาหนีน้ำมาเนี่ยเขาก็อยู่ที่ระดับพื้นก่อนเพราะนั้นเนี่ยเป็นไปได้คือ
อืม
การจัดพื้นที่ที่เราจะใช้ชีวิตหรือที่เราจะนอนเนี่ยให้อยู่สูงกว่าระดับพื้นปกบ้านปกติ หรืออยู่แยกออกมาเป็นสัดส่วนคือกันพื้นที่ไว้เป็นสัดส่วน
ครับ อืม
แล้วใช้ ปูนขาว ก็ดีหรือใช้การบูนก็ดีเนี่ยซึ่งเป็นภูมิปัญญาชาวบ้านเราเนี่ยนะครับโรยกันพื้นที่ไว้ซะ
ครับ อืม
หนึ่งก็คือถามว่าทำไมพวกนี้มันถึงกันได้เพราะว่าโดยปกติแล้วแมลงพวกนี้เนี่ยเขาหายใจด้วยการ การขยับ ช่องปล่องของตัวเองเพราะนั้นเนี่ยผงพวกนี้เวลาที่เขาเดินผ่านเนี่ยก็จะเข้าไปทำให้เขาเนี่ยมีปัญหา
หายใจไม่ออก
หายใจไม่ออกแสบร้อนบ้างอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับหรือมีกลิ่นที่เขาไม่ชอบเนี่ยเขาก็จะถอยห่างออกไปคือเขาอาจจะอยู่ในพื้นที่ที่ใกล้ๆกับเรานะแต่ว่าไม่เข้ามาในพื้นที่ที่ที่เราเตรียมไว้สำหรับที่เราจะใช้ชีวิตอยู่ในขณะที่เรามีประสบปัญหาเรื่องว่า
ครับ อืม ครับ
มีน้ำมีอะไรอยู่ตอนนี้ต้องการพื้นที่หนึ่งการพื้นที่ในการ
ครับ
จัดกองวางวัสดุไว้ จันพื้นที่ในที่เราใช้ชีวิตประจำวันเช่นหลับนอนหุงอาหารทานอาหารคือการออกมาให้ให้ค่อนข้างชัดเจนนะครับ
ครับอ่าอีกหนึ่งที่น่ากลัวครับงู
ฮะ
ยังไงดีอาจารย์
งูเนี่ย ป้องกันค่อนข้างลำบากเพราะฉะนั้นสิ่งที่น่าจะทำก็คือกันเขาออกไปจากตัวบ้านให้ได้เพราะส่วนใหญ่แล้วงูเนี่ย จะไม่จะไม่มากับตัวอาคาร เพราะฉะนั้นเนี่ยมากับตัวพวกกิ่งไม้ต้นไม้ก็ดีเนี่ยเพราะฉะนั้นอย่างที่เราเตรียมไว้ตั้งแต่แรกเนี่ยคือลิดทอนกิ่งพวกนี้เนี่ยให้ออกไปซะในเรื่องของการเตรียมถุงยางชีพเนี่ยก็คืออาจจะต้องมีในเรื่องของยากันยุง
ครับ ครับ
ด้วยปูนขาวด้วยการบูนด้วยและปูนขาวนี้ใช้ได้อเนกประสงค์พอสมควรอย่างที่เราคุยกันในเรื่องของส้วม
ใช่ครับ
หลังจากใช้เสร็จแล้วเนี่ยก็การที่โรยปูนขาวไปช่วยในเรื่องของการ
ครับ
ลดทอนเรื่องกลิ่น
ครับ
ช่วยในเรื่องของการย่อยสลายของตัวของเสียตัวนี้ด้วยเหมือนกัน
อืมก็เป็นเคล็ดลับดีๆนะครับไม่ว่าจะเป็นการเล็มกิ่งก็ตามแต่นะครับเป็นการกันนะฮะด้วยปูนขาวด้วยการบูนนะครับเพราะว่าสัตว์เหล่านี้นะครับท่านผู้ชมครับเขาไม่ได้ตั้งใจจะมาหาเราจะมาทำร้ายเราแหละครับแต่ว่าด้วยการที่เราเป็นผู้ที่เผชิญกับวิกฤตเหมือนกันนะฮะทั้งคนทั้งสัตว์เหมือนกันนะฮะต่างคนก็ต้องหาที่พึ่งเพื่อทางรอดนะครับ
ครับ หาพื้นที่แห้งเหมือนกัน
พื้นที่แห้งเหมือนกันนะครับแล้วก็นี่ก็เป็นอีกหนึ่งเคล็ดลับดีๆนะครับจากสถาปนิกอาสาวิศวกรใจดีของเรานะครับอาจารย์อนันต์ครับขอบคุณครับอาจารย์ครับ